สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่กับผม Channel ShockSuptar อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับผม แล้วก็วันนี้เรามีอัปเดตใหม่เข้ามาฮะ รวมไปถึง Raid Boss ก็กลับมาเปิดอีกครั้งแล้ว ว่าแล้วเดี๋ยวขอพาไปดูตัวละครใหม่ที่เข้ามาก่อนเลยครับ มี สอง ตัวด้วยกันครับคุณผู้ชม ซึ่งมาในธีมแบบฝาแฝดเขียวชมพูฮะ เดี๋ยวขอดูที่ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนี่คุณผู้ชมเห็น สอง ตัวนี้ไหม อันนี้ตัวเขียว ชื่อว่ามิโดริครับ ส่วนตัวสีชมพูชื่อว่าโมโมอิ เดี๋ยวขอพาไปดู skill แต่ละตัวก่อนแล้วกันเนาะ เริ่มจากมิโดริครับ มิโดริเนี่ยคือเป็นสาย damage อาวุธเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลือง แต่ว่าเขาอาจจะตายง่ายเนาะ เพราะว่าเกราะเขาเป็นสีแดง ฉะนั้นเหลืองครั้งนี้เนี่ยเอาไว้มาลง World Boss Raid Boss นั่นแหละ Raid Boss ลงลงบอสได้ดีครับ แต่ว่าดูจากการที่เป็นเกราะแดงแล้วคิดว่าไม่แนะนำในการเล่น พี วี พี เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดู skill กัน เราจะเห็นว่าความเสียหายประมาณนึง แต่ว่าอยากให้ลองอ่านตรงนี้ดูครับ เขาจะมีที่เขียนบอกว่าเมื่อมีโมโมอิอยู่ในทีม จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้น ตรงนี้ถือว่ามันเป็นสัญญาณบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องเล่นคู่กัน <laughs> ฉะนั้นถ้าสมมติใครจะเปิดหาควรจะต้องมีสองตัวครับเนี่ย พอ skill รองก็เหมือนกัน ถ้ามีโมโมอิในทีมจะเพิ่มความเร็วเยอะกว่าเดิมอีก เออ จากเดิม ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ใช่ไหม ถ้ามีเนี่ยจะกลายเป็น สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดูแล้วจะต้องเล่นด้วยกันครับ ส่วนข้อดีของมิโดริคืออ่ะมันจะมีคอย save ทีมได้เนาะ มีฟื้นฟู เอช พี ให้ฝ่ายเราได้ ส่วน skill ติดตัวก็เพิ่มค่า cri ครับ หลักๆแล้วมิโดริอันนี้ขอสรุปเลยแล้วกัน มิโดริเนี่ยจะเน้นไปในทางเร็ว cri แล้วก็ควรจะต้องเล่นคู่กับโมโมอิด้วย ถ้าอยากให้เก่ง อันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับมิโดริสามดาว ต่อไปเดี๋ยวขอดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน นี่โมโมอิ Striker เหมือนกันครับ เป็นตัวละครสองดาวครับ เห็นไหม โจมตีแบบเจาะเกราะ แล้วก็ป้องกันแบบเกราะเบา คือจะเป็นเหลือง โจมตีเหลืองแล้วก็ป้องกันแดง ประมาณนี้คือไม่แนะนำให้ พี วี พี เท่าไหร่ เพราะ พี วี พี ในช่วงนี้คือตัว damage ที่เป็นอาวุธแดงอ่ะ โคตรแรง น้องอาจจะตายได้ง่าย ส่วน skill ของโมโมอิครับ damage โอ้โห พุ่งมาก เหมือนกัน เขาจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมก็คือเมื่อมีมิโดริอยู่ในทีมเนี่ย ความเสียหายอะไรบางอย่าง skill เขาจะถูกพัฒนาอัปเกรดขึ้น อ่า เท่ากับว่าสองตัวนี้ควรที่จะเล่นด้วยกันครับ ถึงจะเก่ง ถึงจะฉายประสิทธิภาพได้มากที่สุดอะ อันนี้อ่า skill พื้นฐานจะมีเพิ่มค่าความแม่นยำ สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุก สามสิบ วิเนาะเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิ skill ติดตัวเพิ่มค่า cri แล้วก็ skill รองเพิ่มพลังโจมตีครับแล้วก็ถ้ามีมิโดริจะเพิ่มอีกด้วยส่วนจำนวนเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลย ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เมื่อมีคู่หูจะกลายเป็น สามสิบสี่จุดสี่ สรุปอย่างนี้เลยแล้วกันครับการใช้งานสองตัวเนี้ย ระหว่างมิโดริกับโมโมอิเนี่ยมิโดริสามดาวจะเน้นไปในทางความเร็ว cri แต่ส่วนโมโมอิสองดาวสีชมพูครับจะเน้นไปในความแรงแล้วก็ cri ทั้งนี้ทั้งนั้น เก่งไม่เก่ง ต้องลองใช้งานดู แต่ว่าผมอาจจะไม่แนะนำให้เอาไปลง พี วี พี นะ raid บอสในครั้งนี้คิดว่าเป็นตัวทดสอบที่ดีครับสำหรับสองตัวนี้แต่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งควรจะต้องเปิดให้ได้สองตัว <laughs> ถ้าเล่นด้วยกันแล้วมันจะดีกว่าไง อ่าประมาณนี้จะเห็นว่าตู้ของ ตู้ที่ผ่านมาโดนถอดออกไปแล้วนะจะกลายเป็นตู้ raid ของสองแฝดนี้แล้วก็ตู้ปกติละ ตู้ฮารุนะตู้นินจาอะไรไปหมดแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครใหม่ ต่อมาในส่วนของกิจกรรมบ้างครับ raid บอสในครั้งนี้ ชึบ ชื่ออะไรเซเซตโอเค
お待ちしておりました、先生。
นี่มาเกาะเหลืองเท่ากับว่าน้องแฝด มีโอกาสที่จะเอาลงได้ได้แหละแต่ดูแล้ว ตัวเหลืองเนี่ยเอาจริงๆมันมีเยอะนะเราสามารถใช้ตัวอื่นเข้าไปควบคู่ได้ครับอย่าไปฝากความหวังอะไรให้กับตัวใหม่มากครับเพราะตัวเหลืองที่เรามีอยู่จริงๆก็ร้ายกาจเอาเรื่องกันอยู่แล้วก็ มาลงกันได้ ของรางวัลไหนขอดูหน่อยสิ อ่า โอ้โหอันดับหนึ่งถึงหมื่นครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรเท่ากับว่าได้ฟรีไปเลยหนึ่งแพ็คนะแต่จะให้ได้ก็ต้องพยายามหน่อยครับ <laughs> ประมาณนี้สำหรับในส่วนของของรางวัลครับผม รางวัลแต้มสะสมล่ะ อ่า ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ก็เอาไว้อัปเกรดทั่วไปได้เป็นของเป็นทรัพยากรจำเป็นอยู่แล้วพวกเนี้ย ต่อให้คุณทำแต้มได้ไม่เยอะก็เอาจริงๆไม่ต้องกังวลนะแค่คุณมาเล่นบ่อยๆลงบ่อยๆไว้ครับ ปั้นให้เท่าที่สุดเท่าที่ทีมเราจะทำได้ยังไงของรางวัลพวกนี้เราก็ได้อยู่ละ ต่อไปอันดับที่สองที่ผมจะพาไปดูก็คือเรื่องของเนื้อเรื่อง อ่าอยู่นี่ครับ ลำนำดอกไม้จักรกลอันนี้เป็นเนื้อเรื่องของมิโดริกับโมโมอิครับ กดเข้าไปดูก็ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าใครไม่สนใจเนื้อเรื่องอันนี้ skip ได้แต่ว่าเข้ามากดหน่อยละกันเพราะว่าได้เพชรนะพวกเนี้ย <laughs> เอออย่าละเลยเกินไปครับตรงเนี้ยคือได้เพชร ก็มากดรับของรางวัลกันด้วยมีให้ต่อสู้ก็สู้ไปครับ ถือว่าสะสมเพชรไป ในส่วนของเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ อ้อ คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมฮะ เขาจะเขียนว่าประกาศจับกับคำขอพิเศษอยู่ในช่วงกิจกรรม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก็คือ ตอนนี้เนี่ยมันจะคูณสอง ได้รับรางวัลเป็นสองเท่าจากประกาศจับครับ อันนี้นี่แนะนำเลยนะ อย่าลืมเด็ดขาด ใครที่ กำลังขาดแคลนทรัพยากรอะไรพวกนี้ สามารถไปกดเพชรซื้อตั๋วได้ในร้านค้าด้วย อ่า พวกตั๋วประกาศจับเนาะ ไปกดซื้อกันมาได้ นี่คูณสองทุกอัน มีระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ครับ คูณสองอันนี้ก็เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม
よし。
คำขอพิเศษก็เช่นกันครับ ใครที่แบบอยากจะอัพเลเวลตัวละครก็มากดได้ตรงนี้ เดี๋ยวผมโชว์ไปหนึ่งที มับเข้าให้ ปกติหกนะ นี่เด้งมาสิบสองเห็นไหมอ่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คุณผู้ชม
よし。
แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปหน้าแรก คุณจะเห็นขวามือครับ มีไอคอนภารกิจประจำวัน ตรงนี้นี่แหละฮะ สำคัญแล้วก็เป็นทีเด็ดมากสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ อของรางวัลหลักๆแล้วจะเป็นทรัพยากรค่อนข้างที่จะทั่วไปเนาะ ถ้าดูเผินๆในแต่ละวัน แต่ว่ามันมี ของรางวัลเฉพาะกิจกรรมครับ ก็คือปกนิตยสาร เป็นนิตยสารเกมอันนี้แหละ ถ้าเราสะสมได้ครบหนึ่งร้อยนะ จริงๆเงื่อนไขการสะสมไม่ยากเลย มันคือสิ่งที่เราเล่นกันทุกวันอยู่แล้ว แต่บางอย่างอาจจะฟิกนิดนึง นี่กำจัดนักบัญชีที่เยือกเย็นอะไรประมาณนี้ ก็ กดไปทันทีได้ครับ กดได้กดได้ แล้วก็มารับของรางวัลให้ครบ มันจะมีปลดล็อกอ่าอีกเจ็ดวันอ่ะ คือมันถึงจะปลดล็อกครบเนาะ ก็วันที่สองพรุ่งนี้ก็จะปลดล็อกไปอีกวันนึง แต่มันยังดีครับที่มันให้เราสามารถดูได้ว่าเงื่อนไขของวันต่อๆไปมีอะไรบ้างนะ ทำให้เราเตรียมตัวไว้ก่อนได้ ถึงแม้ตรงนี้มันจะขึ้นเจ็ดวัน แต่คุณผู้ชมดูระยะเวลากิจกรรมด้านล่างครับ มันเริ่มวันที่สิบสี่ คือวันนี้ถูกไหม แต่ว่ามันจะไปหมดเอาวันที่สิบเอ็ดมกราปีหน้าเลย เท่ากับคุณมีเวลาเหลือเฟือมาก เก็บนิตยสารเกมแล้วก็เอามาแลกเพชรตรงนี้ได้ไปเลยครับ หนึ่งแพ็ค หนึ่งพันสองร้อย เม็ดนี่แหละ ผมเรียกแทนหนึ่งแพ็คไปเลยแล้วกัน <laughs> กดกาชาไป นี่แล้วก็ แค่นี้ล็อกอินประจำวันก็ได้ของรางวัล อ่ะแต่ทำไมมันไม่ปลดล็อกอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> หรืออาจจะต้องรอพรุ่งนี้ อันนี้เคลียร์เนื้อเรื่องได้มาแล้วอ่าห้าเงินห้าแสน เยอะเอาเยอะเอาเรื่องเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมประจำวัน กับชมรมพัฒนาเกมฮะ อันนี้คือชื่อคือชื่อกิจกรรมเขาเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนต่อไป แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องอันนี้มันมี อัปเดตภารกิจบทขึ้นมาครับ เป็นบทที่ สิบสาม แต่คราวนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน เนื่องจากผมยังเล่นไม่ถึง ของรางวัลก็อาจจะเป็นพวกเพชรอะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าเลเวลเนี่ยจะอยู่ใน rate ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ประมาณนี้ประมาณนี้ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เนาะ ของรางวัลแน่นอนต่อหนึ่ง chapter มันได้เกินร้อยเพชรอยู่แล้ว ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยแล้วกันครับ แน่นอนไม่ได้มาแค่โหมดธรรมดา โหมดยากก็มาด้วย สิ่งที่อัปเดตเข้ามาในครั้งนี้ก็คือเรื่องของอาวุธครับ อาวุธที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นอาวุธ tier ห้าละ อาวุธ tier ห้านี่คือนอกจากจะบวก บวกอ่า stat เป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว มันยังจะบวกความสามารถอย่างเช่นอ่าความเสียหาย cri เพิ่มเติม ค่า cri บวก เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องไปดูแต่ละประเภทของอุปกรณ์ที่สวมใส่แล้วกันเนาะ สิ่งที่เข้ามาใหม่ก็จะประมาณนี้ครับ หลักๆแล้ว แค่เล่นบ่อยๆเอง คุณผู้ชมผมพยายามอยากให้เน้นไปที่ภารกิจประจำวัน แล้วก็ raid บอส คิดว่าคุณขยันทำขยันลงพวกนี้บ่อยๆอ่ะ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะ ยังไงก็พยายามไปก่อน อาวุธ tier ห้ากับ map สิบสาม อันนี้นี่ถ้าใครยังไม่ถึงอาจจะไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะมันจะยังอยู่กับเกมอีกนาน แต่ว่าไอ้พวกกิจกรรมน่ะคือสิ่งที่คุณจะต้อง ลุยก่อน ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้ละ ไม่มีก็คงไม่ได้ครับ <laughs> โมโมอิหรือมิโดริ ได้สองแพ็ค พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ แพ็คแรก เอาจริงเกมนี้ดวงผมยิ่ง ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่นะ เฮ้ย มันเป็นสีแบบชมพูชมพูอย่างนี้ว่ะ มิโดริหรือโมโมอิก็ได้ เขียนตัว เอ็ม ไปก่อนเป็นตัวย่อน้อง มาเปล่า มาครับ
説明や解説が必要なら
จะเป็นตัวอะไรอะ แต่มีสามดาวมาแล้วหนึ่งตัวนะ
黒見セリカよ。
แพ็คแรก
本の中の物語、ごきげんよう。あ、自警団任務の延長ですね。試練が怖い時。
อันนี้ป่ะ อันต่อไปครับ
あの、
อันต่อไป สามดาวตัวอะไร
私が。
เลดใคร ใช่ป่ะ พวกที่ละเมิดกฎ ใคร เอ๊ะ อืม เอ้ย
あなたが先生か。
แต่ผมยังไม่มีตัวนี้
今日から私が一緒にいてあげる。任務なら私に任せて。
อิโอริ สวยเลย อ่ะ ไม่ได้แฝดไม่เป็นไรครับ
試練が怖い時。白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
ไม่ได้ตัวใหม่ไม่เป็นไรแต่โอ้โห แต่ได้ ตัวนี้ผมยังไม่มีอ่ะ แล้วคือมันเป็นตัว tier สูงด้วยไงในการลง arena ฉะนั้นถือว่า complete <laughs> แต่ไม่ใช่ rate เขานะ มาเดี๋ยวอีกแพ็คหนึ่งครับ ลุยกันต่อฮะ เรียบร้อยอันนี้แหละ <laughs> เฮ้ยชมพูอีกแล้ว หรือเปล่า มับเขาให้ อ่า เอ็ม ตัวย่อครับ เรียกแล้วนะ มาเถอะ อุ้ย สองแพ็คติดคุณผู้ชมตัวสามดาว
ゲヘナ学園給食部のジュリ。ゲヘナ学園
เฮ้ย ตั้งแต่เล่นมา
ゲヘナ学園
ไม่เคยเปิดได้อย่างนี้เลยแล้วก็ไม่เคยได้อินนี่สามตัวติดด้วย
給食部のジュリと言います。ごきげんよ
<laughs> ไม่เคยได้ตัวซ้ำสามตัวติดเหมือนกัน
う。あ、こっちの怪我をされた方はいらっしゃいます。
จะเป็นตัวใหม่มาสักตัวไหมเนี่ย
お会いできて嬉しいです。
เก่าแล้วหนึ่ง เอาละอันนี้
アビドス対策委員会
โอ้โห
にねん生
ชิโรโกะ
砂王奥空あやねです。
แล้วตัวใหม่ไม่ออกด้วยอ่ะ
ゲヘナ学園
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับจูริมาสี่ตัวในแพ็คเดียวฮะ
給食部のジュリと言います。給食部の風花です。
แล้วตัวใหม่ก็ไม่ออกเลย
食べたいものがあったら
เยี่ยม
いつでもおっしゃってください。
ก็จะประมาณนี้แหละครับ เกมนี้ ไม่ผิดจากที่คลิปที่ผมเคยรีวิวเกมไว้เลยนะ <laughs> เกลือ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม อัปเดตในครั้งนี้ครับ ก็สรุปเปิดสองแพ็คยังไม่ออกครับ สองตัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไว้เราลุยกันต่อ เดี๋ยวจบคลิปนี้นะผมขออนุญาตไปลง raid raid บอสก็ต่อก่อนแล้วกันเนาะ ฉะนั้นวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ขออภัยด้วยถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ShockSuptar ด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้เดี๋ยวขอจากลากันไปด้วยเสียงเพราะๆของน้องของน้องอ่าน้องน้องน้องฮิบิกิป่ะวะ <laughs> โอเคถูก <laughs> น้องฮิบิกิครับ เดี๋ยวจากลาไปกับเสียงน้องฮิบิกิ โอเค วันนี้ ShockSuptar ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
ありがとう、先生。この風景は先生のおかげで叶ってるの。美しいでしょ？間に合ってよかった。